สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ พี่แขกก็ถือโอกาสมาแนะนำนะคะ วิธีการแต่งหน้าคัพเค้กค่ะ แล้วก็วิธีการแต่งหน้าเค้กโบราณนะคะ เพื่อนๆมือใหม่สามารถทำขายได้เป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่แขกด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้พี่แขกก็จะมาสอนวิธีการแต่งหน้าเค้กโบราณกับคัพเค้กนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างนะคะ ก็จะมีเป็นแยมค่ะ แล้วก็บัตเตอร์ครีมนะคะ สำหรับสูตรคัพเค้ก สูตรเค้กโบราณ แล้วก็สูตรบัตเตอร์ครีมนะคะ เดี๋ยวพี่แขกแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ วันนี้พี่แขกใช้ถ้วยนะคะ เบอร์สามสองหนึ่งเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ขนมเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมีแยมบลูเบอร์รี่แบบ filling นะคะ แยมส้มแบบท็อปปิ้งค่ะ แยมสตรอเบอรี่แบบ filling เพื่อนๆสามารถใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีบัตเตอร์ครีมค่ะ บัตเตอร์ครีมพี่แขกก็จะแบ่งใส่ถุงนะคะ เป็นสองสีค่ะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ ใช้หัว สองดี ค่ะ ไว้สำหรับแต่งเค้กโบราณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมสีเขียวค่ะ อันนี้ครีมสีขาวเอาไว้วาดลวดลายนะคะ บนเค้กโบราณค่ะ เราก็มาเริ่มแต่งหน้าเค้กโบราณกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็เอาแยมส้มเนี่ยนะคะ ไปปั่นกับน้ำร้อนนะคะ ดูสูตรใต้คลิปนี้นะคะ พี่แขกแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ขั้นแรกพี่แขกก็จะเอาเค้กเนี่ยค่ะ จุ่มในแยมส้มเลยนะคะ เพื่อความ เอ่อ เรียบเนียนและเงางามค่ะ ถ้าหน้าเขาไม่เรียบเราก็เอาไม้พายนะคะ ช่วยปาดปาดเกลี่ยเกลี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางใส่ในกล่องไว้เลยนะคะ ทำอย่างนี้จนกว่าจะหมดนะคะ พี่แขกจะทำ เอ่อ หน้าแยมไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวครีมจะมาแต่งที่หลังนะคะ แล้วก็ทาทาปาดปาดค่ะ แล้วก็เรียงใส่กล่องใส่ภาชนะที่เราจะแพ็คขายให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ตอนนี้พี่แขกก็ทาแยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะให้หน้าแยมเนี่ยค่ะเขาตึงกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วเขาเซ็ตตัวเวลาบีบครีมเนี่ย เนื้อครีมจะได้ไม่รูดตามแยมนะคะ แต่เพื่อนๆจะแต่งเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ระหว่างนี้พี่แขกก็จะหันมาแต่งคัพเค้กก่อนเลยค่ะ พี่แขกก็จะเรียงใส่กล่องนะคะ กล่องก็ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เพื่อที่ว่า เอ่อ เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเคลื่อนย้ายถ้วยเขานะคะ จะได้หน้าเขาจะได้ไม่เละค่ะ อ่า เมื่อเรียงหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้ากันเลยนะคะ พี่แขกก็จะใส่เป็นครีมสีขาวนะคะ ลงในกระดาษลอกลายค่ะ หัวที่ใช้ก็จะเป็นหัว เอ่อ หัวแฉกนะคะ คล้ายๆหัว สองดี อะค่ะ แต่ว่าเล็กกว่านะคะ พี่แขกไม่มั่นใจว่า เอ่อ เรียกว่าขนาดอะไรนะคะ เพื่อนๆลองไปเลือกดูนะคะ จะใช้หัวแบบไหนก็ได้ค่ะ อ่า พี่แขกก็จะเตรียม เอ่อ บีบครีมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะแต่งด้วยแยมค่ะ อ่า พี่แขกก็จะบีบแยมส้มลงไปนะคะ ตรงกลางค่ะที่เว้นไว้ ก็จะใช้แยมอะไรก็ได้นะคะ วันนี้พี่แขกใช้ส้ม สตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ อ่า เราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตามที่เราชอบค่ะ อ่า พอเราบีบแยมไปหน้าตาคัพเค้กของเราก็เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ เพิ่ม เอ่อ ความน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ อ่า เดี๋ยวเพิ่มเป็นโรยช็อกโกแลตไลท์อีกนิดหน่อยละกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกล่อง ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกล่องต่อไปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ วิธีการบีบค่ะ สำหรับมือใหม่เนี่ยค่ะ เราก็ตั้งถุงนะคะ หัวบีบเนี่ยให้ตั้งฉากนะคะ เก้าสิบ องศาค่ะ เวลาบีบก็ เอ่อ เขาจะออกมาเป็นลวดลายที่สวยนะคะ อ่า เดี๋ยวกล่องนี้พี่แขกจะใส่เป็นกีวีอบแห้งนะคะ ลงไปด้วย นี่ค่ะ แล้วก็จะแต่งจนกว่า เอ่อ จะหมดนะคะ คัพเค้ก ใส่เยลลี่ลงไป อ่า แล้วก็แต่งหน้าคัพเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้แต่งทั้งหมด แปด กล่องค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแต่งหน้าเค้กโบราณกันต่อนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้สีเขียวนะคะ ลากเส้นค่ะ เพื่อเพิ่มลวดลายนะคะ ให้กับเค้กโบราณของเรา อ่า แล้วพี่แขกก็จะใช้สีขาวนะคะ ลากเส้นต่อค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะบีบดอกไม้ลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหัว สองดี นะคะ ในถุงก็จะใส่สีขาวกับสีชมพูค่ะ อย่างละครึ่ง วิธีบีบก็เหมือนเดิมนะคะ ตั้งถุงกับหัวบีบเนี่ยค่ะ ให้ตั้งฉากกับพื้นนะคะ เก้าสิบ องศา แล้วก็บีบค่ะ ให้น้ำหนักมือเนี่ยค่ะ เสมอกันนะคะ ถ้าเราพอใจเราก็หยุดบีบค่ะ อ่า เมื่อดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องมีใบไม้นะคะ เดี๋ยวเติมใบไม้ให้เขาหน่อยค่ะ ใบไม้พี่แขกก็จะใช้กระดาษลอกลายนะคะ ทำเป็นกรวยค่ะ แล้วก็ใส่บัตเตอร์ครีมลงไปค่ะ บัตเตอร์ครีมที่เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดปลายกระดาษค่ะ ให้เป็น เอ่อ คล้ายๆหัวลูกศรนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเค้กโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนเช้าก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะมารับที่ร้านค่ะ แล้วก็ส่งบริเวณใกล้ๆบ้านนะคะ อ่า วิธีการแต่งหน้าก็ไม่ยากเลยนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่าง เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองไปหัดแต่งหัดบีบกันดูนะคะ วันนี้พี่แขกก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ